สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 13 นะครับเดือนกันยายนแล้วนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับ แล้วก็นะครับคลิปนี้นะครับเรื่องของ นัดดูดาวรายสัปดาห์นะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับดวงเมืองแล้วก็กระทบกับตัวเรานะครับแล้วก็คนรอบข้างเราหรือคนในครอบครัวของเราด้วยนะครับว่าต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะฮะ ท่านที่กลัวหรือกังวลนะครับในเรื่องต่างๆว่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าตัวเราหรือว่าลูกเราหรือว่าแฟนเรานะครับก็ลองเข้าไปดูคลิปนี้นะครับว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับจะได้เตือนตัวเราเตือนคนในครอบครัวของเรานะครับเป็นพิเศษหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ครับเหมือนกับ สัปดาห์แห่งเรื่องของการ เรียกว่าแผนสำรองนะฮะเตรียมแผนสำรองเข้าไว้นะครับมันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับแผนสำรองหรือว่ามีเหตุอะไรที่ต้องกังวลบ้างนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับเรื่องของ เลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะฮะที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับคือเลข7นะฮะเลขต่อมานะครับที่ใช้ได้คือเลข4นะครับเลขต่อมาคือเลข1และสุดท้ายคือเลข5นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยใช้นะครับคือเลข2นะฮะสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะครับที่ใช้ได้ใช่ช่วงวันนี้นะครับเนี่ยจะสัปดาห์เรื่องวันนี้นะฮะ สีแรกครับคือสีส้มนะครับใช้สีส้มยิ่งสดยิ่งดีด้วยนะฮะวันนี้อะไรที่สดสดยิ่งดีนะครับสว่างสดใสวันนี้ดีนะฮะสีสดสดนะครับแล้วก็นะครับเรื่องของสีต่อมาคือสีแดงครับก็แดงสดสดก็ดีนะฮะสีต่อมาครับคือสีดำนะครับดำก็ดำปกตินะฮะและสีสุดท้ายครับคือสีน้ำตาลนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีขาวนะครับ สีเหลืองใช้ได้นะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ มีคนเขียนมาถามเรื่องของการงานบ่อยมากนะครับเขียนมาใน inbox นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้อ่านทุกคนนะฮะใน inbox นะเพราะว่า แต่ละวันนะฮะมันมีคนนะฮะเพื่อนๆเขียนเข้ามาเนี่ยวันประมาณ200กว่าคนนะฮะ200กว่า message ข้อความนะครับเพราะฉะนั้นพอผมวันใดที่แบบงานยุ่งนะครับ 2-3 วันนะฮะไม่ได้เข้าไปใน message ทีนะฮะมันก็จะประมาณ600 message ข้อความนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็หาใครไม่เจอเลยนะฮะก็เลยแบบ แทบจะไม่ค่อยได้อ่านนะครับฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางคนเขียนถามดวงมาก็เยอะนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ดูดวงนะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบตอบคำถามดวงชะตานะฮะใน message นะครับแต่บางทีมันมีนะบางวันแบบอยู่ดีตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งลุกตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้อะไรนะฮะแล้วก็มาเปิดใน Messenger นะครับก็ ไม่รู้นึกอะไรนะฮะก็ อ่านแล้วก็เจอแล้วก็ตอบก็มีนะฮะบางท่านนะฮะที่ ได้ตอบตอนดึกๆนะฮะนานๆทีนะครับต้องบอกมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่แบบ คุณอาจจะ ส่งพลังมาหาผมตอนผมหลับก็ได้นะ แบบเหมือนกับช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็ได้นะฮะก็เลยกลายเป็นมาเจอคำถามที่ต้องตอบด่วนจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับก็มีแบบนี้ครับนานๆทีนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าโดยรวมก็ไม่ได้แบบตอบคำถามนะครับแล้วก็บางทีก็ไม่ได้อ่านในเมสเซจไว้นะครับคุณเขียนมาทั่วๆไปนะครับหรือว่าเขียนมาในคอมเมนต์นะครับใน YouTube นี่ก็ได้นะครับอันนี้จะได้อ่านหน่อยนะฮะโอเคนะครับ เรื่องงานช่วงนี้นะครับก็เขียนมาบ่อยนะครับตกงานบ้างนะครับแล้วก็กำลังจะออกจากงานบ้างโมโหเพื่อนร่วมงานแล้วอยากจะออกบ้างนะครับหรือว่าอยากจะออกมาก่อนแล้วค่อยไปหางานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ต้องเตือนนิดนึงนะครับว่าในช่วง4เดือนหลังครับมันก็เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานและตกงานกันเยอะนะครับฉะนั้นถ้าใครที่แบบไม่ไหวจริงๆหรือว่าอึดอัดนะครับในระดับหนึ่งและยังทนได้นะครับหรือว่ายังพยายามที่จะ ทนแบบที่สุดได้ก็อยากให้ทนไว้ก่อนนะครับช่วงนี้งานหายากนะครับ ทำให้ผมนึกถึงนะฮะในสมัยที่เรียนจบใหม่ๆมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจแบบดิ่งที่สุดแล้วนะฮะก็กลายเป็นว่าจบ engineer มาตกงานนะครับตกงานรู้ไหมเดี๋ยวอยากถามนะเพื่อนๆเคยตกงานนานที่สุดนะครับ กี่วันกี่เดือนนะครับหรือกี่ปีก็ได้นะฮะลองนึกสิ สมัยเราจะสมัยนี้ก็ได้นะฮะเคยตกงานนะครับหรือว่าว่างงานเนี่ยนานที่สุดนะครับแค่ไหนนะฮะ ของผมนานนะนานมากเลยนะฮะ แล้วก็เดินหางานจำได้นะครับนึกถึงวันที่เดินหางานนะฮะ เดินตั้งแต่สีลมนะครับใครที่นึกถึงกรุงเทพนะฮะใครที่พอนึกภาพออกนะฮะเดินตั้งแต่สีลมตั้งแต่นี่เลยด้วยกันนะสี่พระยานะฮะเรื่องของบางรักนะฮะมาสีลมมาอโศกมารัชดามาลาดพร้าวนะครับเนี่ยมาสู่ที่ลาดพร้าวนะครับปากทางลาดพร้าวด้วยนะฮะนู่นแหละคือเดินนะฮะแบบนี้นะครับเดินแต่ละวันแบบนี้นะฮะคือเราสมัครแล้วก็ส่งใบสมัครไปทุกที่แล้วนะครับมันก็เงียบกริบเลยนะฮะผมส่งไปประมาณ60กว่าที่นะฮะเท่าที่จำได้นะครับแล้วก็ บริษัทหลายบริษัทก็ปิดไปหมดแล้วนะครับมันเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันดิ่งหมดเลยนะฮะในช่วงนั้นเศรษฐกิจบ้านเรามันแบบที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็ดันมาจบแล้วก็หรืออย่างน้อยก็เรียกว่าว่างงานในช่วงนั้นพอดีนะฮะก็เลยไม่มีใครรับนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าไปสมัครบริษัททั่วไปด้วยนะไปสมัครแบบฝ่ายบุคคลอะไรทั่วไปเขาใช้วุฒิ engineer เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าวุฒิมันใหญ่ไปนะมีใหญ่ด้วยนะมันก็เลยไม่รับนะฮะงั้นโอเคผม เอาวุฒิรองนั้นก็ได้นะครับคือไม่เอาปริญญาครับเอาต่ำกว่านั้นก็ได้นะฮะเอาลงมาสักหน่อยเขาก็บอกไม่รับนะเพราะว่ามันเล็กไปนะก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะครับเนี่ยมันก็อารมณ์แบบนี้ครับเดินทุกวันนะครับรองเท้าพังหลุดส้นหาย อะไรประมาณนี้ก็เจอบ่อยนะครับหรือฝนตกหนักๆจำได้เลยนะฮะผมยังจำตู้ไปซื้อไอ้ตู้ โทรศัพท์ได้อยู่ตู้นะฮะฝนตกหนักแล้วก็เข้าไปในตู้โทรศัพท์นะแล้วมันก็มี สุนัขนะครับหรือหมาเนี่ยนะฮะมาอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ขออนุญาตอยู่ด้วยกันนะครับก็เข้าไปอยู่ในตู้ฝนตกหนักแล้วก็มีหมาอีกตัววิ่งมาแล้วก็พยายามจะเข้าตู้นะครับเพราะว่ามันเปียกก็เลยเปิดประตูมาก็เลยอยู่กับเขา2ตัวนะฮะแล้วก็อยู่กับผมนี่แหละก็อารมณ์แบบนี้แล้วตัวก็เปียกซกเลยนะฮะแล้วก็มองรถที่เขาขับไปนะอันนี้ขอดราม่านิดนึงนะฮะก็ เห็นนะฮะรถที่เขาแบบเขาทำงานตอนนี้ไม่มีรถนะฮะตอนนั้นอยู่หออยู่เลยนะฮะแล้วก็กินข้าวก็กินมาม่านะฮะ ซองนึงเนี่ย ต้องกินวันหนึ่งกิน2มื้อนะครับแล้วซองหนึ่งกินได้ วันละซองนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนึงกินได้แค่ครึ่งซองนะฮะแล้วก็ใส่หมูยอทอดละ7 บาทเพราะว่ามันแบบหมูยอแบบอีกเกรดหนึ่งนะฮะนี่แหละก็กินแบบนี้นะฮะเนี่ย6 เดือนครึ่งปีนะฮะกินแบบนี้ไปแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปนะครับครึ่งปีก็เลย รู้สึกว่ามันมีภูมิต้านทานนะครับผมไม่เห็นแต่ข้อดีนะฮะว่ามันมีภูมิต้านทานชีวิตมันก็มองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้พรุ่งนี้คงได้พรุ่งนี้คงได้นะครับแต่ว่าทำให้หลังจากนั้นมานะเจออุปสรรคเจอเรื่องราวเจอปัญหาอะไรก็ตามโอ้ผมนึกถึงวันนั้นเหนื่อยกว่าเยอะนะครับวันนั้นลำบากกว่าเยอะนะครับฉะนั้นอุปสรรคแค่ไหนเราก็ยังมีอะไรทำนะฮะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับใครที่จะเปลี่ยนงานใครที่แบบอดทนท้อผมว่าหลายคนที่ลำบากกว่าผมก็เยอะนะครับฉะนั้นลองนึกถึงวันที่เราย่ำแย่ที่สุดนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับสู้ต่อนะก็มีคิดอะไรไม่ออกก็เขียนมาคุยกันได้นะครับหรือว่ามาดูดวงได้ทุกวันนะฮะก็ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะครับโอเคนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกแล้วก็ธนูฮะเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้ ราศีตุลครับดาวพระจันทร์โคจรเป็น มหาจักรนะครับซึ่ง ช่วงนี้นะครับมันเล็งเรานะครับไอ้ดาวจันทร์เป็นมหาจักรเนี่ยมันคือความเด็ดขาดนะครับมันคือความชัดเจนนะครับมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณทำอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องเด็ดขาดและชัดเจนนะครับอะไรทำทำอะไรทำไม่ได้คุณก็ต้องหาคนมาช่วยหรือว่าทำไม่ได้ก็โอเคให้คนอื่นเขาทำไปนะครับอย่างที่2ครับคือความรวดเร็วว่องไวนะครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนี่คือสโลแกนของดาวดวงนี้ เราก็เดินตามสโลแกนของดาวดวงนี้ มันก็จะได้สำเร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงวันนี้นะครับอะไรที่ยากๆคุณทำได้หรืออะไรที่เป็นปัญหานะฮะเอากลับมาจัดการซะนะฮะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ได้ทำงานหลักโดยทั่วไปฉะนั้นคุณเคลียร์ปัญหาที่มันยากๆให้มันสำเร็จก่อนนะครับและปัญหาที่มันดูคาราคาซังนะครับให้จบให้ไวนะครับนี่คือสไตล์การทำงานของวันนี้นะคือคุณทำงานหลักไปแหละ แล้วถ้ามันมีงานที่เป็นปัญหาคุณเอามาแก้รีบแก้ปัญหาโดยไวนะครับแล้วมันจะสำเร็จ ดาวพระจันทร์อยู่คู่กับดาวราหูเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพลังงานของดาวราหูที่ส่งต่อให้ดาวพระจันทร์แล้วก็ส่งมาหาเราอีกทีหนึ่งนะครับเพราะมันเล็งเราอยู่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ครับก็เรียกว่าพระจันทร์มันไอ้ดาวราหูมันคือดาวแห่งกุศโลบายช่วงนี้ทำอะไรอาจจะต้องใช้กุศโลบายใช้การอ่านเกม ดึงจังหวะนิดนึงนะครับอ่านเกมออกแล้วก็ค่อยจะตัดสินใจนะครับช่วงนี้อย่าตรงไปตรงมาเยอะเกินนะครับไม่ใช่ว่าให้หลอกลวงนะฮะไม่ใช่ไม่ให้ซื่อสัตย์นะฮะเพียงแต่ว่า คุณรอให้สถานการณ์มันสุกงอมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่อยชัดเจนก็ได้นะครับคุณไม่ต้องแบบออกหน้าลุยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะเจ็บตัวหรือออกตัวแรงเกินไม่ดีนะฮะเนี่ยคือสไตล์การทำงานวันนี้นะ ถ้าใครไม่ได้ต้องทำงานอะไรซับซ้อนคุณก็ทำตามหน้าที่ของคุณไปนะครับแล้วอย่าใช้อารมณ์เยอะเกินเนาะและอย่างหงุดหงิดแล้วก็ทำงานให้ไวเนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของการเงินครับค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านครอบครัวหลักๆเลยนะครับใครค้าขายวันนี้ขายดีนะครับวันนี้การคุยให้ชัดเจนให้ข้อมูลให้เต็มที่นะฮะนี่แหละวันนี้จะดีนะแล้วก็นะครับช่วงนี้การเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับน่าจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็จะสำเร็จส่วนท่านที่ ความรักบ้างดีกว่าครับคนที่โสดกับคนที่ไม่โสดครับช่วงนี้ความรัก1ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย2ช่วงนี้นะครับ มุมดาวแฟนมีโอกาสที่ไปไหนมาไหนได้ทำอะไรด้วยกันครับ3ครับช่วงนี้แฟนมีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาค่อนข้างเก่งนะครับช่วงนี้ ดาวพระจันทร์โคจรมหาจักรอยู่คู่กับราหูช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็ตามลองปรึกษาหารือกับแฟนเราได้แฟนเราหรือคนที่รักนะครับเขาจะให้ข้อมูลแล้วก็อาจจะ วางแผนอะไรบางอย่างให้กับเรานะครับหรือว่าช่วยชี้แนะชี้นำอะไรบางอย่างให้กับเรานะครับก็ยังพอเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับฉะนั้นช่วงนี้แฟนดวงเสริมเรา ให้ช่วยอะไรบางเรื่องก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงนี้จุกเสียดแน่นท้องเวียนเวียนศีรษะแล้วก็คันตามเนื้อตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวเจ็บคอร้อนในระวังกรดไหลย้อนนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับวันนี้ กิจกรรมของชาวราศีพิจิกครับมีดวงมีความคืบหน้าครับไปในทางจะบอกว่ามีอุปสรรคจะบอกก่อนนะครับจะบอกว่าไปในทางที่ดีขึ้นแหละแต่มีอุปสรรค อะไรก็ไม่รู้นะครับมันจะเข้ามาแล้วกลายเป็นอุปสรรคเสมอถ้าคุณต้องทำอะไรในช่วงวันนี้ให้รู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับอาจจะมีอุปสรรคอะไรก็จุกกระจิกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวือนะครับพอสมควรนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังบางทีจะมีเหตุอะไรให้แบบงาน เร่งด่วนเข้ามาปัญหาปุบปับฉับพลันต้องไปแก้ไขแล้วก็มันไม่ได้ตามกำหนดการของเรานะฮะสมมุติว่าวันนี้คุณเช้ากลางวันเย็นต้องทำอะไรก็ตามนะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนงานอะไรบางอย่างฉะนั้นวันนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับในสิ่งที่คุณคิดว่ามันแน่นอนมันจะไม่แน่ไม่นอนเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็จะได้แก้ไขนะครับปัญหาล่วงหน้าเพราะว่าดาวพระจันทร์ช่วงนี้ มาจากเจ้าเรือนภพสุภะนะครับมันเป็นเป้าหมายของเราโคจรเป็นอริครับเป้าหมายเป็นอริเป้าหมายมีอุปสรรคดีไหมเวลาที่พยากรณ์มันก็บางเรื่องมันก็ ตรงไปตรงมานะครับแบบนี้เลยนั่นแปลว่าวันนี้คุณต้องเตรียมแผนสำรองไงฮะ ให้รู้ว่าวันนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลหรือว่าไม่เป็นไปตามแผนงานของเราเรารู้ล่วงหน้า เราก็ได้ดักทางไว้ล่วงหน้านะครับป้องกันไว้ล่วงหน้ารัดกุมล่วงหน้าแล้วก็เอาช้าแต่ชัวร์นะครับประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวการงาน มีดาวอาทิตย์พุธศุกร์นะครับอยู่ในตำแหน่งของการงาน งานจะยุ่งๆหน่อยเนาะเพราะเผื่อต้องทำงานล่วงเวลา แล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรนอกเหนือจากการทำงานนะครับที่เกี่ยวกับบริษัทนะฮะอาจจะใช้งานเรา หรือให้เราทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้ก็จะดูยุ่งๆขลุกๆกับตัวเนื้องานแหละนะฮะเยอะหน่อยแต่ก็ประสิทธิภาพการทำงานดีผลการทำงานก็เป็นที่น่าพอใจนะครับงานไม่ต้องห่วงเยอะยุ่งเหนื่อยแต่สำเร็จ ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับบางทีก็เรื่องสำคัญนะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่าย1ซื้อของที่เราอยากได้มันถูกป้ายยา2กำลังจะซื้อของอะไรที่จุกจิกจุกจิกนะครับค่อนข้างเยอะข้อ3ในช่วงนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะฮะคุณอาจจะต้องซื้ออะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่าใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ข้อ4ครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมาขอความช่วยเหลือนะครับช่วงนี้คุณจะแบกภารกิจและภาระทางการเงิน แบบที่ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับค่อนข้างเยอะนะครับวางแผนการเงินดีๆนะผมว่ามันตึงๆมันตึงๆไปนิดนะฮะประมาณนี้แหละ โอเคค้าขายวันนี้ขายดีนะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าขายดีขายดีแหละนะครับแต่ว่าลูกค้าต่อรองเยอะเหลือเกิน เล่นๆเราเส้นเหนื่อยเลยนะครับระวังหลุดเล็กๆน้อยๆหรือว่าทอนเงินผิดใส่ของผิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับโอเคใส่ของหรือส่งของ ต่อมาเรื่องของความรัก คนที่โสด ระยะนี้นะครับมันเป็นระยะที่มีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือว่าคุยกับใครก็จะรู้สึกดีนะครับในช่วงนี้รู้สึกว่า มันมีอารมณ์นะครับที่อยากหรือว่าที่คุยกับใครแล้วมันมีความราบรื่นหรือว่าต่อเนื่องนะครับในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่ จะบอกว่ามีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ความรักก็ยังดีนะครับมันมีอะไรที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในชีวิตแล้วก็นิสัยและการกระทำและคำพูดของเขาบ้างนะครับแต่อย่าไปซีเรียสเครียดมากบางทีเขาก็เครียดบางทีเขามีอะไรในใจเขาอยู่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ เราทำงานของเราไปแล้วก็ ไปทำตามหน้าที่ของการเป็นแฟนของกันและกันนะครับช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่พูดดีๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าไปคิดแทนเขาจำไว้นะฮะช่วงนี้อย่าคิดแทนเขาเยอะถ้าคิดแทนเขา และคิดผิดเนี่ย มันวุ่นวายนะครับโอเคนะ โอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ท้องผูกท้องเสียวิงเวียนศีรษะ แล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้นะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวจุกเสียดแน่นท้องท้องผูกท้องเสียเช่นเดียวกันเลยนะฮะอาหารเป็นพิษนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของอาการมึนงงหลงหลงลืมลืมนะครับมาดูต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานนะครับมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นอะไรยากๆมันจะง่ายขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการแก้ปัญหาครับในช่วงนี้แก้ปัญหาอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวายจะแก้ปัญหาได้นะฮะแล้วก็มันมีจุดเด่นนะครับในช่วงวันนี้คือมีคนช่วยเหลือนะครับดาวพระจันทร์วันนี้โคจรอยู่ในภพปุตตะมันแปลว่ามีงานเร่งงานด่วนงานอะไรพิเศษพิเศษเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นช่วงนี้ คุยหรือว่าลุยงานได้ถ้าใครที่แบบติดติดขัดขัดแล้วก็ตามจะแก้ปัญหาได้ครับวันนี้เป็นวันที่สามารถจะจัดการกับงานกับปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือคนได้นะครับงานวันนี้ก็เลยดูยุ่งๆหน่อย แล้วก็เผื่อเวลานิดนึงนะครับในวันนี้ก็อาจจะมีเหตุ
ฝนฟ้าอากาศหรือว่าคนนะครับทำให้งานแล้วก็การเดินทางล่าช้าเผื่อเวลาแล้วก็ทำอารมณ์นิดนึงถ้าคุณจะเจอคนที่เขา ไม่ตรงเวลานะครับ บางทีคุณก็จะหงุดหงิดอยู่บ้างนะเกี่ยวกับเรื่องคนในช่วงวันนี้นะครับเพราะว่า จะเจอคนบางคนบอกว่าเจอคนงี่เง่าบางคนบอกว่าเจอคนที่คุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับหรือว่าคุยแล้วไม่มีบทสรุปนะครับช่วงนี้คุณจะเจออารมณ์แบบนี้นะครับคุณก็สรุปเขาเลย แล้วก็พยายามอย่าให้เขา อย่าไปเดินตามเกมเขานะครับทำให้เขามาเดินตามเกมของเรานะครับ โอเคเนาะ นี่คือการงานนะครับ ยุ่งยากหน่อยเนาะพยายามค่อยๆแกะทีละประโยคของผมนะฮะ แล้วเอาไปประยุกต์กับชีวิตประจำวันของเรานะครับแล้วก็เรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจุกจิก แล้วก็มันจะตึงๆพอสมควรตึงคือมันจะใช้ได้มากกว่านี้หรือว่าจะใช้แบบสบายใจกว่านี้บางทีมันก็ยากหน่อยนะครับจากนั้นมันก็จะตึงๆนะฮะแต่ว่ามันจะแก้ปัญหาที่เราเปราะได้ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หรือจะมีวิธีนะครับที่จะแก้ปัญหานะครับ แต่ว่ามันต้องเกิดปัญหาก่อนเสมอเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้การเงินผมก็เลยมองว่าให้เตรียมแผนสำรองหน่อยหรือว่าเตรียมเงินสำรองเอาไว้แล้วก็อาจจะ พิจารณาในการที่จะซื้อของอะไรสักอย่างนะครับในช่วงนี้ครับก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะโอเคนะครับต่อมาครับเรื่องของ ความรักครับช่วงนี้ทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักดีนะครับ มีการคุยกันช่วยเหลือกันและกัน ประนีประนอมนะครับแล้วก็มีให้กำลังใจกันและกันนะครับถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เดี๋ยวก็จะแก้ปัญหาได้โอเคนะวันนี้ผมว่าวันที่โอเคนะครับในเรื่องความรักนะฮะมีอะไรก็คุยกันได้แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือและให้ช่วยเหลือยังพอได้อยู่นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงนี้คือเจ็บคอร้อนในภูมิแพ้แล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านที่อยู่ในวัยสวอาหารเป็นพิษปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับเนี่ยร่างกายแปลกๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเส้นผมนะผมหลุดผมร่วงได้ง่ายต้องระมัดระวังด้วยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับเอานิดนึงนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ อาจจะป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าทำให้เราแบบกังวลใจนะครับเดี๋ยวก็จะแก้ปัญหาได้ไม่ต้องกลัวนะครับโอเคครับ ต่อมาครับคนราศีตุลในเรื่องของบทสรุปครับวันนี้เสน่ห์ของราศีตุลเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับกิจกรรมที่ทำคนราศีตุลวันนี้รีบเร่งงานหน่อยนะครับดาวพระจันทร์โคจรนะครับเล็งจุดเกิดของเราเพราะฉะนั้นพระจันทร์เป็นมหาจักรมันคือความรวดเร็วว่องไวนะครับ แล้วก็รอบคอบรัดกุมบางทีจะมีอะไรที่หลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆได้ง่ายหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้ดวงเด่นเรื่องของการงาน ปัญหาอุปสรรคเดี๋ยวแก้ได้ดวงเด่นเรื่องของความรักช่วงนี้แฟนนะครับก็ อารมณ์จะแรงหน่อยนะครับเข้าใจนิดนึงนะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์เป็นมหาจักรมาอยู่ในตำแหน่งของคนรักนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เหมือนจักรเลยนะฮะพูดคำพูดแรงหน่อย แล้วก็ การกระทำนะครับบางทีเขาก็จะไม่ง้อไม่แคร์สักหน่อยคือช่วงนี้อารมณ์ศิลปินเขาสูงมากก็ปล่อยเขานะฮะศิลปินก็อยู่กับสิ่งที่เขาทำแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอารมณ์กลับกลายมาเป็นคนธรรมดาเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรประมาณนี้คือช่วงนี้ถ้าเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีคุณอย่าไปอยู่ใกล้แล้วกันนะฮะโอเคต่อมาครับเรื่องของคนราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกเสื้อผ้านะครับเน้นสีสว่างสว่างสิครับสีสันสว่างสดใสเข้าไว้แล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะครับกิจกรรมที่ทำวันนี้มีความคืบหน้านะครับไปในทางที่มีอุปสรรคนะครับไม่ใช่เป็นทางที่ดีขึ้นนะผมมองว่ามีอุปสรรคเสมอเลยอะไรก็ไม่รู้นะครับช่วงนี้จับนิดดูหน่อยข่าวอะไรมามันเป็นอุปสรรคก่อนเสมอนะครับก็ให้รู้ว่าคุณจะได้วาง step วางแผนได้ถูกแล้วก็วันนี้อาจจะ speed งานได้ช้าหน่อยนะครับเร่งงานไม่ค่อยขึ้นคุณก็ทำตามหน้าที่ของเราไปนะครับช่วงนี้ใช้ไว้เขาเรียกว่าใช้ไว้วันใครไม่อาจจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับก็ต้องพยายาม ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับมันก็จะสำเร็จไวกว่านะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งคาดหวังหรือว่า speed งานช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหานะครับโอเคเนาะรู้ดวงล่วงหน้า จะได้เตรียมแผนสำรองเข้าไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูเสื้อผ้าครับเน้น two-tone 2สีโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็ผิวหน้าให้เกลี้ยงเนียนหรือว่าล้างหน้าสะอาดก็ได้หรือว่าแต่งหน้าให้ดูผ่องๆเด่นๆออร่าพุ่งออกมาเนาะแล้วก็กิจกรรมครับที่ทำวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของการงานดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการงานเยอะหน่อยนะครับงานแทรกงานด่วนงานส่วนตัวงานของผู้ใหญ่แล้วก็งานที่ค้างคานะครับมันก็ยังมีฉะนั้นช่วงนี้พยายามลุยเคลียร์งานให้ไวแล้วก็ดวงชะตาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนรอบข้างครับในช่วงวันนี้เขาอาจจะสร้างปัญหาโดยเฉพาะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะมีปัญหาอะไรที่เราจะกังวลนะครับถึงเขาฉะนั้นช่วงนี้เราต้องไปโฟกัสนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษหน่อยนะครับเราจะได้ล่วงรู้แล้วก็แก้ได้ทันนะฮะแล้วก็กิจกรรมเรื่องงานนะครับวันนี้จะมีความวุ่นๆก่อนเสมอแต่ท้ายที่สุดจะสำเร็จนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าปัญหาอุปสรรคมันจะแก้ไม่ได้วันนี้แก้ได้แต่โคตรยุ่งก่อนเลยนะครับเสมออะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย หรือเป็นปัญหาซะก่อนแล้วก็ค่อยไปจัดการเคลียร์แต่ละเรื่องเยอะฉะนั้นวันนี้ไม่ราบรื่นนะให้รู้ล่วงหน้าไว้นะครับแล้วสุดท้ายครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนครับขอให้หลับสนิทหลับสบายแล้วก็หลับฝันดีครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ยากๆขอให้ง่ายใครค้าขาย ขอให้มีออเดอร์แล้วก็มีลูกค้าเก่าๆกลับมานะครับแล้วก็มีตัวเลขที่พอใจนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจครับ แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็เช่นเดิม เราก็เจอกันนะครับในวันพรุ่งนี้เนาะนัดเจอกันเนาะ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ24ชั่วโมงนะฮะเปิดมาเจอผมพูดทุกทีนะฮะ ไปแล้วครับ ช่อง V Coconut นะฮะสวัสดีครับ